เดี๋ยวจะเบิ่งไป กังหันลมใหญ่ นี่ที่มันเคลื่อนย้ายมานำทาง โอ้ใหญ่สุด ใหญ่ยาวเลย ใหญ่ไปกังหันลมใหญ่ ยาวเลย ท้องฟ้าเลยเนาะ ใหญ่แฮงเนาะ มันต้องคอยไป เพราะมันยาวเนาะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย มันต้องคอยไปจั่งได้ไปเนาะ พู้นแหละเนาะ หลายเมตรเด้อ เอา นี่คือกังหันลมใหญ่เนาะ กังหันลมใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเลยเนาะ จะเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ในกะนี้เป็นเส้นทางที่เข้าไปเนาะ เฮาก็ขออนุญาตทางอ้ายยามเพิ่นเนาะ เพิ่นก็อนุญาตเฮา แล้วเฮาก็จะเข้าไป ก็ขอบใจเพิ่นหลายๆ ที่เพิ่นอนุญาตเฮา โอเค เฮาสิเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเลยเนาะ ว่าใหญ่ส่ำใดเนาะ เฮ็ดหลายแฮงเนาะ เฮาก็นับจำนวนบ่ได้ว่ามีจักใบ ทางก็จะยากหน่อยหนึ่งเนาะ ขึ้นไปก็จะยากหน่อยหนึ่ง ปีนขึ้นภูเขา โอ้ย ใหญ่นะ เดี๋ยวจะเบิ่งกันอยู่นี่ก็ได้ เฮาอาจจะบ่ได้ไปเบิ่งทุกใบเนาะ อัน อาจจะเบิ่งต้นเดียวนี่แหละ ดีแล้ว ทุกคน พาทุกคนมาเบิ่งนี่ ใหญ่ส่ำใดนี่ โอ้ เนาะ เฮาคำนวณคิดไล่บ่ได้ว่าความยาวเท่าใด ใหญ่ส่ำใด อ๋อ มีแต่ว่าใหญ่ นี่อยู่จอมภูเขาเนาะ มีหลายเนาะ มีหลายหน่วยที่อยู่นี่เนาะ นี่ อุ้ย ใหญ่ ใหญ่หลายเนาะ ก็มีพุ้น พุ้น โอ้ เต็มอยู่หลายอันเนาะ แล้วแถวนี้ก็จะเป็นป่าไม้แปกเนาะ ต้นแปกที่อยู่นี่ โอ้ ถือว่างามแฮงเนาะ งามหลาย อันนี้คือกังหันลมเนาะ เมืองดากจืง ฮู้ ใหญ่เนาะ งาม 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 งามเนาะ อันนี้คือวิวธรรมชาติอยู่นี่ นี่ เดี๋ยวเราจะกลับลงไป เอ้ยเนาะ นี่ เป็นจั่งใดทุกคนเนาะ นี่ อันนี้อยู่ลุ่มเนาะ เขาจะใส่หินเพื่อกันเจือน นี่ต้นแปลก นี่งาม ตัวนี้ ผลกังหันลมแต่ละใบ ก็อันนี้ก็เป็นเส้นทางไปแต่ละใบแต่ละจุดเลย แต่ละจุดตัวนี้ เมื่อมีลมพัดเนาะ ใบก็จะหมุน ก็อยากเห็นเนาะ อยากเห็นตอนที่เขาใช้งานเนาะ ตอนที่เปิดใช้งานว่ามันจะหมุนแนวใด จะหมุนแนวใด ก็อยากเห็นตอนนั้นเนาะ ก็ต้องรออีกเนาะ รออีกครั้งหน้า ตอนที่เพิ่นเปิดใช้งาน นี่ อันนี้คือแหล่งพลังงานไฟฟ้าใหญ่เนาะ นี่แหละพัดลมใหญ่เนาะ พัดลมยักษ์ <laughs> พัดลมยักษ์